เปลี่ยนทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าจากหญิงเป็นชายจากชายเป็นหญิงแบบเนียนกริบ เป็นจุดขายที่ทำให้แอปแปลงโฉมใบหน้า Faceplay หรือชื่อภาษาจีนชี่เหวียนที่แปลเป็นไทยว่าไปเป็นดารากัน เข้ามาจับตลาดผู้หญิงซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าที่ทรงพลัง จนยอดดาวน์โหลดขึ้นติดอันดับหนึ่งแอปยอดนิยมทั้ง App Store และ Play Store แบบข้ามคืน ฮิตเล่นกันแทบทุกวัยทุกวงการเพียงเลือกภาพที่เราต้องการเป็นเทมเพลตรวมเข้ากับใบหน้าของนางแบบนายแบบ ก็ทำให้เราหุ่นสวยหน้าตาดีได้แบบดารา แต่ภายใต้ความสนุกก็มีด้านที่ต้องระวัง ด้วยเทคโนโลยีฟีเจอร์ขั้นสูงที่ปรับผิวให้สว่างเรียบเนียนและดวงตากลมโตขึ้นจนผิดไปเป็นคนละคน อาจทำให้เข้าข่าย Deep Fake หรือการปลอมแปลงอัตลักษณ์ผ่านระบบ เอ ไอ และ Machine Learning เกี่ยวโยงไปถึงการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลซึ่งที่ผ่านมามีกรณีสวมรอยใบหน้าไปใช้ในสื่อลามก หรือสร้างคลิปวิดีโอปลอมในสถานการณ์สมมุติลดทอนความน่าเชื่อถือ
คุณผู้ชมคะสุภาษิตที่ว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นใช้ไม่ได้แล้วนะคะ กับโลกยุคปัจจุบัน เห็นสวยๆแบบนี้จริงๆแล้วคนในภาพเป็นผู้ชายนะคะ นี่คือคุณเจมส์ปริเมศนักพัฒนาเกมชื่อดังค่ะ เขาเป็นที่รู้จักจากการใช้เจ้าแอปแปลงโฉมเนี่ยแหละค่ะ เปลี่ยนตัวเองจากชายให้กลายเป็นหญิงเพื่อคอสเพลย์เป็นตัวละครในเกมมานานกว่า ห้า ปีแล้ว เรียกได้ว่าคลุกคลีกับเทคโนโลยีของ Deepfake มานานพอสมควร ซึ่งคุณเจมส์บอกค่ะว่ามันยังมีช่องโหว่เล็กๆให้เราแยกออกอยู่ค่ะ
Deepfake ก็ไม่ใช่อะไรที่ทำได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าคุณจำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์ที่ค่อนข้างแรง แล้วก็จำเป็นต้องมีรูปภาพของคนที่คุณต้องการปลอมในปริมาณมาก มุมกล้องต่างๆ ด้านต่างๆ แสงต่างๆ สีหน้าต่างๆ ต้องมีเยอะ มันก็จะมีพวก เอ ไอ ที่ไว้เช็คอีกทีว่าอันนี้ผ่านการ Deepfake มาหรือเปล่า เอ ไอ น่าจะมองออก อีกสิ่งหนึ่งที่ยัง Deepfake ได้ยังไม่ดีก็คือเรื่องของเสียง อาจต้องเช็คเรื่องเสียงว่าเสียงจริงหรือเปล่า ลองดูการเคลื่อนไหวของเขา มันดูเป็นธรรมชาติหรือเปล่า โอเคไหมเวลาเขาพูด ถ้าเห็นแอปอะไรมาผมว่าสิ่งที่ควรจะทำทุกคนก็คือลองอ่าน privacy policy ก่อนนะครับ ว่าเขาเอารูปเราไปใช้ทำอะไรบ้าง เก็บข้อมูลไว้นานแค่ไหน แต่ว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องเขาต้องเขียนความจริง เป็นเรื่องของความเสี่ยงของเราเองที่เราต้องพร้อมรับความเสี่ยง
บางครั้งที่เทคโนโลยีล้ำหน้าไวเกินไปก็อาจเป็นดาบสองคม คงต้องรอการสนับสนุนจากภาครัฐและแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ว่าจะมีวิธีการรับมืออย่างไร ส่วนตัวเราก็คงต้องเป็นอีกหนึ่งแรงที่ช่วยสอดส่องเปรียบเทียบหาแหล่งที่มา ว่าสารที่ได้รับนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน